สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้วันที่หก เมษายน วันนี้เราจะมา รีวิว รวยไม่เลิกให้เพื่อนๆดู รวยไม่เลิกนี้เป็น ต้นไม้มงคล ที่เราเอาหัวเข้ามา จากเมืองไทย เราเอาหัวเข้ามาจากเมืองไทย เอามาประมาณ สี่ห้าหัวเพื่อนๆ สี่ห้าหัว สี่ห้าหัว ที่เรามารีวิวนี้เลยคือเราอยากจะบอกเพื่อนๆว่า เขางามมาก งาม มากๆเลย นี่คือรุ่น รุ่นนี้รุ่นที่หนึ่ง รุ่นนี้รุ่นที่หนึ่ง คือเอาหัวเข้ามาแล้วเราก็เอามา ใส่ลงดิน ใส่ลงดินนี่ อายุได้ หนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือนกว่าๆ เพราะว่า เรามาเมื่อปีที่แล้วเดือน กุมภาพันธ์ เดือนมีนาคมไม่ใช่กุมภาพันธ์ เพราะว่าเราไปเมืองไทย เดือนกุมภาทั้งเดือน เรากลับมาเดือนมีนา แล้วเราก็เอาหัวเข้ามาด้วย เอาหัวเข้ามาด้วย แล้วตอนนี้รุ่นสอง เราก็เอาหัวเข้ามาแยก พอเขาออก หัวเล็กๆแบบนี้ เราก็เอามาแยก นี่คือรุ่นสอง รุ่นสอง แล้วก็รุ่นสอง อันนี้รุ่นสาม รุ่นสามนี่ ตอนนี้ ความจริงเอาหัวมาแค่สี่หัวห้าหัวนะ ตอนนี้เราได้ สิบกว่ากระถางละ ในเวลา หนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือน ในเวลาหนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือน ที่ ที่เขางามนี้ เพราะอะไรเพื่อนๆเราใส่เปลือกไข่ เราใส่เปลือกไข่ เพื่อนๆอาจจะเห็นขาวๆ ขาวๆแบบ นั่นแหละคือเปลือกไข่ เปลือกไข่ แบบนี้ มันจะมี เปลือกไข่ สีน้ำตาลแล้วก็เปลือกไข่สีขาวของที่นี่ เราไม่ได้คั่วนะ เราตำแล้วเราก็ใส่เลย เก็บไว้ได้ เก็บไว้ให้มันหลายๆวันเพราะเรา ชอบกินไข่กัน เก็บไว้ ให้มัน เยอะๆแล้วเราก็เอามาตำ แล้วก็ใส่ใส่เปลือกไข่ มันก็เลยดูงาม งามมาก งามจนบางครั้งเขารับ ใบไม่ไหว มันมีอยู่กระถางหนึ่งที่เราตัดตัดใบ ตัดใบออก เพราะเนี่ยใบเขายาว ยาวแล้วก็เงา นั่นคือใส่เปลือกไข่ ผลของการใส่เปลือกไข่ สวย มากๆนี่เป็นความภูมิใจ ที่ได้ปลูกว่านมงคล รวยไม่เลิกงามขนาดนี้ เพราะว่าเราอยากได้ แต่เราหาซื้อที่นี่ไม่ได้ หาซื้อที่นี่ไม่ได้ไม่มี เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ ปลูกยาก เขาคงจะชอบอากาศร้อน เพราะอากาศหนาวนี่ ไม่รอด ตั้งแต่เราเอามาจากเมืองไทย เราก็เอาไว้เข้าในเอาไว้ เอาเขาไว้ในห้อง ตลอดเวลา ยังไม่เคยออกนอกห้อง ไว้ในห้อง เราเคยเอา ตัวนี้ไปไว้ข้างล่างข้างล่างที่ไม่มีไฮสูง ไม่มีความร้อน อากาศหนาว เขาเขาไม่โตเขาแก่น เพราะรุ่นนี้กับรุ่นนี้รุ่นเดียวกัน รุ่นนี้โตเพราะรุ่นนี้อยู่ในห้อง รับแขกข้างบน ส่วนต้นนี้อยู่ห้องข้างล่าง เขาเลยแก่น ส่วนส่วน ตัว ต้นนี้ อยู่ข้างบนหมดนะ อยู่ข้างบน ให้เขารับแสงข้างในบ้าน คืออยู่ขอบหน้าต่าง อยู่ขอบหน้าต่าง อยู่ขอบหน้าต่างแล้วในห้องก็ ประมาณยี่สิบองศาในห้อง ที่เราอยู่ พอเราเปิดไฮทรง นี่เขาอยู่ห้องในบ้านทั้งปีเลย ในบ้านทั้งปี ปีหนึ่งก็อีกหนึ่งเดือนกว่าๆอยู่ในบ้าน เราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะ ใส่แต่เปลือกไข่อย่างเดียว และอีกอย่างหนึ่งคือ เราลดแต่ น้ำฝน เราไม่เคยลด น้ำก๊อก เราลดแต่น้ำฝน เพราะเรามีถังเก็บน้ำฝนไว้ ดอกไม้ในบ้านที่เราปลูก ส่วนใหญ่จะลดแต่ น้ำฝน ถ้าเกิดมีหิมะ หิมะตกมากๆ น้ำในถังแข็ง เราก็จะไปเอาน้ำเอาชเนใส่ ใส่ไอ้เนี่ยฝักบัวไว้ ให้เขาละลาย และให้เขาให้เขาหายเย็น เราก็เอามาลด จะลดแต่น้ำนอกบ้านไม่เคยลด ไม่เคยลดน้ำก๊อก นั่นคือ เคล็ดลับของเราที่เราปลูกต้นไม้ในบ้าน จะไม่ลดน้ำก๊อก จะลดแต่น้ำฝน อย่างเดียว อย่างเดียว ลดแต่น้ำฝนอย่างเดียว แล้วใส่ปุ๋ย เราจะใส่แต่ปุ๋ย ส่วนมากก็จะเป็นแต่ เปลือกไข่ ถ้าไม่เปลือกไข่ก็จะเป็น ไอ้นี่ ไข่ไก่ ไข่ ถ้าไม่เปลือกไข่ก็ไข่ แต่ไข่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ใส่ จะใส่แต่เปลือกไข่ เปลือกไข่จะลดน้ำฝน ลดน้ำฝน ดอกไม้ถึงได้งาม พอเราปลูกต้นไม้ในบ้านนี้ ประมาณ ห้าสิบกว่าต้น ถ้าใครดูคลิปแรกๆเราก็จะรีวิวไปแล้ว ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่ง อยู่ในห้องนอน ห้องลูกชายก็มี แล้วก็ห้องข้างล่างเราก็เรารีวิวไปแล้ว ห้องล่างล่างนี้ ห้องข้างล่างนี้ เราเปิดให้สูงให้เขา เป็นบางครั้ง เป็นบางครั้งเปิดให้สูง ถ้าวันไหนมีแขกก็เปิดให้สูง วันไหนไม่มีก็ปิดให้สูง เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ นี่เขาจะอยู่ห้องข้างบนกับเรา เพราะอากาศข้างนอกหนาว วันนี้ก็ชะนีตก วันนี้หิมะตก หิมะตก นี่เรามีอีกต้นนึง อีกสองต้นที่เราจะให้ดู อีกสองต้นนี้เราก็มาจากเมืองไทย นี่ต้นนึง นี่เราก็ใส่เปลือกไข่นะ สีขาวๆเนี่ยเปลือกไข่ เปลือกไข่เราก็ใส่ อันนี้รู้สึกว่าพี่พี่สาวเราเขาจะหักทิ้งแล้วแหละ เราก็ลองเก็บมา เก็บมา แล้วก็เอามาเสียบ นี่ก็อยู่ในห้องตลอดนะ ไม่เคยออกนอกห้องหนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือน ก็จะอยู่ข้างหน้าต่าง ข้างหน้าต่าง ข้างหน้าต่าง ประจำ ที่ประจำ เพราะให้เขารับแสงแดด ถ้าเกิดเขาถูกแดดมากก็ไม่ดี ถ้าหน้าต่างร้อนๆนี่เราต้องย้ายที่ รวยไม่เลิกเหมือนกัน ถ้าหน้าต่างร้อนๆนี่เราต้องย้ายที่ แล้วเราก็มีอีกต้นหนึ่งให้ดู อันนี้ต้น ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเลือกว่าต้นอะไร เราเรียกว่าต้นนางกวัก พี่สาวบอกว่าต้นนางกวัก แต่เราก็ดูใน YouTube บางคนก็บอกว่าไม่ใช่ต้นนางกวัก บางคนก็บอกว่าใช่ต้นนางกวัก เราเอามาสาม สามกิ่ง อืม ไม่ใช่สามกิ่ง หกกิ่ง หกกิ่ง อีกสองกิ่งไม่รอด รอดสี่กิ่ง คือหกกิ่งนะ จะเป็นสีนี้หมดเลย หกห้ากิ่งจะเป็นสีนี้หมดเลย มีกิ่งหนึ่งที่เป็นสีนี้ แล้วก็ โต กว่าเพื่อนโต โตกว่าเพื่อนโตมาก โตมากกว่าเพื่อนนี่ โตมาก เพื่อนยังตัวเล็กอยู่เลย แต่เขา โตมากเลย เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมเขาโตต่างกันขนาดนี้ ใบด่างกับใบไม่ด่าง แล้วเอามาหกกิ่งมีใบเดียวมีกิ่งเดียวที่ใบไม่ด่างและโตมาก และอีก อีกห้ากิ่งใบด่างแต่ว่าไม่รอดสองกิ่ง รอดสามกิ่งคิดว่ารอดนะ เพราะนี่มัน ก็หนึ่งปีอีกหนึ่งเดือนละ เนี่ยแต่เขาก็ยังไม่แตกหน่อนะไม่ยังไม่แตกเลย รู้สึกจะเลี้ยงยากสักหน่อย ไม่เหมือนรวยไม่เลิกรวยไม่เลิกนี่เลี้ยง ง่ายมากรวยไม่เลิกนี่ง่ายมาก ที่เราเอามารีวิววันนี้ คือเราอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ใครสนใจ ก็ทักมาได้นะ เราให้ ให้ฟรี แต่ค่าส่งนี้ต้องจ่ายเอง หรือว่าใครจะมาเอาที่บ้านก็ได้ ทักไลน์มา คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆถ้ามีเวลาแล้วเราจะรีวิว ดอกไม้ในห้อง มาให้ดูอีกเรายังมีอีกหลายอย่าง สวัสดีจ้า